ครับวันนี้ก็ พบกันเช่นเคยครับกับ เอฟ ซี รถอีแตนทุกท่านนะครับ พาชมอีแตน สไตล์โคราชครับสไตล์ทรงสูงครับ พร้อมเครื่องยนต์ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ อาร์ ที สิบสอง แรง เป็นเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันนะครับคันนี้ แหนบสองชั้น เพลาท้ายเป็นเพลาใหญ่นะครับ บรรทุกก็อยู่ประมาณสามตันกว่าสี่ตันครับอยู่ประมาณไม่เกินสี่ตันครับ นี้เปิดไว้ หกหมื่น เก้าพัน บาทนะครับ ไม่มีระบบไฟ ก็เกียร์ดีครับเกียร์ดีเบรกดีอยู่ สีสวยครับ ตัวรถไม่ผุครับ เครื่องก็สวยดีครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่เป็นเกียร์ใหญ่นะครับ สามารถใส่เกียร์ฝากได้เป็นเพลากว้างครับ เห็นไหมครับ เพลากว้างมากครับ ไปดูรอบคันกัน เครื่องดีครับ เดี๋ยวไปดูชมพื้นกันดีกว่าพื้นกระบะ ไม้แข็งแรงครับคันนี้ พอแล้วพอแล้ว พอพอ ยามพบกันยามเย็นๆครับ เป็นน็อตเพลาหกตัวครับ เป็นเบรกน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นดิสหลังเลยนะครับคันนี้ นี่ครับ เป็นเพลากว้างครับเป็นปั๊มดิสหลังครับ เดี๋ยวมาชมพื้นกัน พื้นสวยครับ พื้นไม่ผุนะครับพื้นสวย ข้อแข็งแรงดีนะครับคันนี้ แข็งมากครับ ราคาไม่แพงด้วยครับคันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็ส่งได้อยู่ครับประมาณสองร้อยกิโลหรือรับเองก็ลดได้ครับแต่ถ้าส่งก็ขอราคานี้ครับ เทพบุตรคูโบต้าครับ สีสันจัดให้เงาๆกันเหมือนเดิมครับ พื้นสวยนะครับ